สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ สัปดาห์ที่ สามสิบสี่ หน่วยผีเสื้อแสนสวย มาดูกันว่าเราเริ่มต้นเรียนตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาดูกันว่าเนื้อหามีอะไรบ้างในวันแรกค่ะ เนื้อหาวันแรกก็คือวงจรชีวิตของผีเสื้อ ต่อไปเรามาดูอันต่อไปนะคะ ที่สอง ลักษณะของผีเสื้อ ที่สามนะคะ ส่วนประกอบของผีเสื้อ ที่สี่นะคะ ที่อยู่และอาหารของผีเสื้อ สุดท้ายค่ะ เป็นประโยชน์และโทษของผีเสื้อนะคะ ต่อไปเรามาดูวงจรชีวิตของผีเสื้อกันนะคะ มีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากไข่เลยนะคะ ไข่จะเป็นลูกกลมๆเม็ดสีขาวนะคะ ลูกเล็กๆ ใบเล็กๆนะคะ จากไข่แล้วก็ต้องกลายมาเป็นตัวหนอนนะคะ ค่ะ เป็นตัวหนอน เป็นตัวหนอนสีเขียวนะคะ ตาโตๆ น่ารักน่ารักนะคะ ต่อไปจากตัวหนอนแล้วเป็นอะไรคะ อ่า ไปเป็นดักแด้ค่ะ ดักแด้เขาจะมี อ่า เยื่อใยห่อหุ้มเขานะคะ อยู่ใต้ใบไม้หรือบนใบไม้นั่นเองนะคะ สุดท้ายจากดักแด้แล้วก็ต้องกลายเป็นผีเสื้อนั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะ วงจรชีวิตของผีเสื้อ เด็กๆคงเคยเห็นแล้วนะคะ ทั้งไข่ผีเสื้อ หนอนผีเสื้อ ดักแด้และตัวผีเสื้อค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะนะคะ และส่วนประกอบต่างๆของผีเสื้อว่ามีอะไรบ้างในตัวผีเสื้อนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะ ตอนนี้เรามาดูก่อน ดูภาพก่อนค่ะ เริ่มมาจากปีกค่ะ สำคัญที่สุดคือบินนะคะ หนวดค่ะ เอาไว้เรดาร์หาอาหารค่ะ ตาค่ะ เอาไว้สำหรับมองค่ะ ลำตัวค่ะ เห็นไหมพยุงปีกนะคะ ปากค่ะ ไว้กินเป็นอาหารกินอาหารนะคะ สุดท้ายคือขาค่ะ ดูนะคะ ส่วนประกอบมีหกอย่างนะคะ ต่อไปเรามาดูประเภทของผีเสื้อนะคะ ประเภทของผีเสื้อมีสองชนิดค่ะ ชนิดที่หนึ่ง ผีเสื้อกลางวัน ชนิดที่สอง ผีเสื้อกลางคืน จะแตกต่างกันมากเลยนะคะ ความสวยความงามก็ไม่ไม่เหมือนกันนะคะ ให้เด็กสังเกตให้ดีๆนะคะ ระหว่างผีเสื้อกลางวันและผีเสื้อกลางคืนค่ะ ต่อไปเรามาดูอาหารของผีเสื้อนะคะ เริ่มต้นจากหนอนเลยค่ะ หนอน พอเป็นหนอนก็จะกินแต่ใบไม้นะคะ พอเป็นผีเสื้อโตเต็มวัยแล้วก็จะ เกสรดอกไม้ค่ะ เขาจะชอบมากในการที่จะไปดูดน้ำหวานที่เกสรดอกไม้นะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูประโยชน์ของผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อก็คือเป็นแมลงที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศมากๆเลยนะคะ ตอนระยะที่เป็นตัวหนอนนะคะ เขาจะชอบกินต้นไม้ใบไม้นะคะ กัดกินใบไม้ทำให้ใบไม้ต่างๆเนี่ย ไม่หนาแน่นจนเกินไป ก็เลยจะทำให้แสงแดดส่องลงมาข้างล่างถึงด้านล่างนะคะ ซึ่งมันมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เช่น ต้นหญ้าเล็กๆ หรือสัตว์บางชนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเมื่อกลายมาเป็นผีเสื้อแล้ว เขาก็จะบินไปบินมาระหว่างดอกไม้แต่ละต้นนะคะ ทำให้เกิดการผสมเกสร นั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูเจี๊ยบมีกิจกรรมท้ายบทมาให้เด็กๆทำกันนะคะ ลองคิดเล่นๆนะคะ มาดูซิคะว่า ผีเสื้อภาพไหนเป็นผีเสื้อตอนกลางคืนคะ ตอนนี้เด็กๆดูเสร็จแล้ว นึกคำตอบไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาตอบกันค่ะ แล้วมาดูเฉลยกันเลยค่ะ เด็กๆคิดไว้หรือยังคะว่าเป็นภาพไหน ภาพนี้ออกมาแล้วค่ะ คือภาพที่หนึ่งค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนตอบถูก ตบมือดังๆเลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ไงบ้างคะ หน่วยผีเสื้อแสนสวย สัปดาห์ที่ สามสิบสี่ นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตของผีเสื้อ ผีเสื้อ ระยะการเกิดของผีเสื้อ จากระยะอะไรไปถึงอะไรนะคะ อาหารของผีเสื้อเด็กๆได้เรียนรู้ไปพอสมควรแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเจี๊ยบต้องเอ่อขอลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ